สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Xpeng G3 นะ ของนอร์เวย์หรือว่าของยุโรป แล้วก็ตอนนี้นะ เราจะ test ดูว่ามันขับ มันเร่งเร็วแค่ไหน คันนี้มันมีประมาณ 200 แรงม้านะ แล้วก็ไม่ค่อยหนักมากนะ และพอดีว่าเรามียางหน้าร้อนแล้วนะ อันนี้เป็น Michelin Primacy 4 เดี๋ยวจะต้องเปิดไฟให้ดูหน่อยเนาะ โอเค เนี่ย Michelin 215 55 17 Primacy 4 เอ้ย มันเป็นอะไรนะ โอ้ อันนี้ครั้งที่สองแล้วนะเนี่ย ว่าเรากำลังชาร์จนะ แล้วมันมีปัญหา มันหยุดชาร์จนะ ครั้งที่สองแล้วเนี่ย ฮะ คงจะมีปัญหากับ Delta Charge นิดหน่อย แต่ว่า โอเค เดี๋ยวเราต้องเริ่มชาร์จอีกทีหนึ่ง โอเค เราเริ่มชาร์จแล้ว มันรับ 17.3 กิโลวัตต์ แต่ว่าส่วนหนึ่งมันเป็นฮีเตอร์นะ แล้วก็ G3 คันนี้นะ ข้างในเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห ผมชอบ แล้วก็โอเค เข้าไปในนี้ ตอนนี้เราต้องการชาร์จประมาณ 90% ให้มันเร่งแรงดีหน่อย แบตเตอรี่อะแล้วก็เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งนะว่า ถ้าเรา ตอนนี้เรากำลังเปิดเครื่องอุ่นนะแต่จะให้ดูนะ โอเค รับ 17 กิโลวัตต์ ถ้าเราปิดเครื่องอุ่น สักพักหนึ่งโอ้มันจ้า 17 2นิดหน่อยเอ๊ะฮะลองเปิดเครื่องอุ่นทีนะแต่จอมันดับไปแล้วใช่ มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าผมได้ทดลองแล้วนะว่า คันนี้นะ ถ้าเราเปิดฮีเตอร์ มันจะดูดไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากสถานีชาร์จ ก็ดี มันจะได้ไม่ทำให้มันชาร์จช้าลง แล้วก็ถ้าเราจะขับ test เร่งนะ เราก็ต้องเข้าไปในนี้ในโหมด Drive Mode แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ Drive Mode Standard เราจะใช้ Sport <laughs> มี Sound Effect ด้วย Launch number one. Launch number two. Launch number three. Launch number four.
โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านแล้ว แล้วก็เวลาผ่านไปตั้งนานแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ยังนั่งอยู่ใน Model 3 แต่ว่าเนี่ยเราจะเช็คดูนะว่าเป็นยังไงอะ report นะ อันนี้ครั้งแรกมันเป็นอย่างนี้แล้วมัน เนี่ย Draghi มันก็หลายครั้งนะมัน report ว่ามัน invalid มันไม่ผ่านมัน แต่ว่าเราขับที่เดียวกันเป๊ะเลยทุกครั้งอ่ะผมไม่เชื่อนี่หรอกก็เราก็ช่างมันเราใช้อันไหนที่มันเร็วสุดน่ะ7.59 ครั้งแรกนะ ครั้งที่ 2 อ๋อ อันนี้เร็วสุดมั้ง757 แล้วก็มี 66อ่ะครั้งที่ 3 ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 มันจะเป็นเส้นเดียวกันนะ แล้วผมก็กลับไปแล้วก็ขับอีกรอบหนึ่ง ครั้งที่ 3 กับครั้งที่ 4 มันเป็นเหมือนครั้งที่ 1 กับครั้งที่2นะประมาณนั้นนะ แล้วก็จะไม่ได้เราใช้ไหน แล้วก็ปกติผมก็จะเอาใส่ในGoogle Sheet นะ แต่ว่าตอนนี้นี่เราดูในExcel ก็ได้ แล้วก็เนี่ยมันอยู่ที่นี่นะ ผมรู้สึกว่ามันออกช้าหน่อยนะ G3 อะแต่ว่าถ้าเราเทียบกับ MG นะเนี่ยMG เนี่ยนะมันออกเร็วมากเลย ขนาดเราใช้ Sport Mode นะทั้งสองคันนะ MG นี่ออกเร็วจนยางมันจิ๊ดๆๆนะ แต่ว่าแล้วก็ MG มันเบากว่าด้วยอะแต่ว่าสังเกตนะว่า ตอนเราขับเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะเราต้องไปถึงโน่นอ่ะ โน่นอ่ะ100ใช่100ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะG3 มันเร็วกว่า ผมมีความรู้สึกนะตอนขับ G3 ว่าถ้าเราขับประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ผมก็เหยียบเต็มที่แล้วนะ มันรู้สึกมันเร็วนั่นนะมันมาเร็ว เหมือนกับว่าเกียร์ของ G3 อ่ะ มันเกียร์สูงกว่า ถ้าหลายหลายคันนะถ้าเป็นรถไฟฟ้า เช่น MG อ่ะมันจะเร็วมากตอนเราเร่งจากศูนย์เหมือนกับว่าเกียร์ ratio มันเกียร์ต่ำแต่ว่า G3 นี่เขาอาจจะเปลี่ยนให้มันเกียร์สูงหน่อย แล้วก็มันจะได้เร็ว ตอนเราขับไฮเวย์อ่ะมันก็ดีนะ มันก็รู้สึกบางทีรู้สึกว่าโอ้ยอันนี้มันเร็วนะเนี่ย มันไม่ได้ช้านะมันมีประมาณ 190 แรงม้า มันรู้สึกเร็วดีนะ แล้วก็ตอนเราเทียบกับ เก็บเสียงดีมันยังไงอะG3 มันต้องเป็นอันนี้นะ อันนี้ 520i 520 อันนี้ข้างล่างนี่เป็นของจีน และข้างบนนี่เป็นของยุโรปi นี่นะมันเป็นเกี่ยวกับ จอใหญ่นั่นน่ะมันดีขึ้นมันเร็วกว่าอันเก่า แล้วก็เรื่องเก็บเสียงมันก็ไม่ได้เสียงดังมากนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เงียบมาก มันอยู่พอๆกับ MG นั่นนะถ้าเทียบกับ MG แต่ว่า MG นี่มันเป็นยางหน้าร้อนนี่แต่ว่าก็เนี่ยเทียบกันนะ อ๋ออันนี้เป๊ะเลยโอ้อันนี้ก็ <laughs> เป๊ะเลยเนี่ยใกล้มากเลยนะก็ใครที่อยากจะรู้ว่ามันเก็บเสียงได้ดีก็ลองนั่งใน MG ก็พอจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่มันก็ไม่ได้เงียบมาก ถ้าเราดูข้างบนนี่มันจะมีคันอื่นที่มันเก็บเสียงได้ดีกว่านะ แต่ว่าก็มันก็ยังใช้ได้นะแต่มันไม่ได้เป็น ปัญหาอะไรหรอก ถ้ามันมีบางคันที่มันเก็บเสียงไม่ดี อันนั้นนี่อาจจะน่ารำคาญ แต่ว่า G3 นี่ก็ขับสบายดีนะ แล้วก็ไม่ได้เสียงดังมากนะประมาณนั้นอ่ะ ใช่ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ